ทุกเรื่องราวล้วนมี story และนี่ก็คือหนึ่งใน story ของผม Bangkrirk The Story
กลับมาอีกครั้งกับ Bangkrirk Story นะ Bangkrirk มาวันนี้ก็ไองานแบบเนี้ยอยากทำมานานแล้วไอที่เกาะติดแต่ไม่เคยเห็นว่าเบื้องหลัง Bangkrirk แม่งเป็นยังไงกันมั่งวะ ต้อมเอาก่อนเลย
ถ้าขึ้นไปบีบมันเลี้ยงตัวตัว รับรับ
พี่
บอกใครถือลูกละพัน พอออกมาหายไปไหนไม่รู้
ตามหมาเนี่ย
เออไปบอกน้องต้องมาเอาเอ๊ะคนเดียว กูเจอเอ๊ะคนเดียวกูยังปวดหัวเลย
ผมพิภูธนะเปี่ยมสวัสดิ์ครับ นี่
ผมนิรุตติหลังวิโรจน์ครับ
จะมาสัมภาษณ์หน่อยครับว่าทำไมถึงมาเล่นกับบางเกิกได้ครับ
สบายใจทีมไหนก็เล่นกับทีมนั้นนะครับ
แล้วอยู่ต่อโอสถไม่สบายใจเหรอครับ
สบายใจ แต่มันก็สนิทไป
สนิทสิ้นสนิทไป
เอาละสวัสดีครับก็ อะไรเขาเรียกว่าอะไรนะกลับมาอีกครั้งกับ Bangkrirk Story นะวันนี้ก็ จะพามาเกาะติดทีมงานนักบอลมาเดินสายวันนี้เรามาเดินสายที่องค์การบริหารตำบลเหล่าขวัญ นะวันนี้เป็นเป็นทัวร์นาเมนต์หลบหลบร้อนหน่อยได้ไหม <laughs> วันนี้มันเป็นเป็นทัวร์นาเมนต์ทัวร์นาเมนต์ของพี่โจ๊กพี่โจ๊กประหลัดโจ๊กเขาจัดบอลที่นี่แต่เขาเขาอยู่ที่เหล่าขวัญเป็นครั้งสุดท้าย
สวัสดีครับพี่โจ๊ก
สวัสดีครับ
เป็นเป็นยังไงบ้างครับแต่ละทีม
ก็
คัดมาดีๆไหมครับพี่
คือคือโปรแกรมผมมาเหมือนกระชับมิตรการกุศลนะแต่ที่เอาตัวกันมามันไม่ใช่การกุศลแล้วมันเป็น
ไม่ใช่การกุศลเนี่ย
มันเป็นทัวร์นาเมนต์ทัวร์นาเมนต์ใหญ่ซึ่งซึ่งณตรงเนี้ยคือทุกคนอยากได้เพราะว่าเป็นการทิ้งท้ายที่ผมทำงานอยู่ตรงเนี้ยคือผมจะไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้วผมอยู่ตรงนี้มาสิบปีแล้วผมจะย้ายไปอีกที่หนึ่งก็ดีใจนะที่ที่คน มาเข้าร่วมทั้งห้าสิบเอ็ดทีมอ่ะโดยสามชั่วโมงที่ที่สมัครกันเข้ามา ทีนี้ เราก็ก็เลยแบบว่าตอบแทนด้วยการว่าเราไม่เก็บค่าสมัครมันก็เหมือนเป็นการเชื้อเชิญเอาพรรคพวกอ่ะมันก็คล้ายๆกึ่งๆการกุศลนะแบบว่า ทำเหมือนเอาพรรคพวกมาเล่นมาเล่นฟุตบอลกันสุดท้ายแล้วก็คืออย่างแรกขอบคุณ Bangkrirk นะครับขอบคุณ Bangkrirk แล้วก็ขอบคุณนักกีฬาทุกๆคนขอบคุณทีมงานอบต.เลาขวัญที่ช่วยเนรมิตงานในครั้งนี้แล้วก็ขอบคุณทุกทีมที่มาร่วมนะครับตลอดจนผู้ชมทางบ้านนะครับก็ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ให้ เป็นกัลยาณมิตรที่ดีกันกันต่อๆไป
Bangkrirk มาวันนี้ก็จริงๆจริงๆไองานแบบเนี้ยอยากทำมานานแล้วไอที่เกาะติดเพราะว่าหลายคนอ่ะได้เห็นแต่ไลฟ์สด Bangkrirk เล่นแต่ไม่เคยเห็นว่าเบื้องหลัง Bangkrirk แม่งเป็นยังไงกันมั่งวะนักบอล Bangkrirk เป็นยังไงทีมงานหลังบ้านเป็นยังไงต่อไปนี้จะได้เห็นทุกรายการนะก็วันนี้เริ่มที่เหล่าขวัญก่อนเดี๋ยวอีกครึ่งชั่วโมงเราจะเตะละเดี๋ยวไป ตามดูข้างในกันละกัน
แล้ววันนี้วันนี้มีนักเตะอะไรบ้างพี่
วันนี้ผู้เล่น Bangkirk ก็ชุดเดิมแหละก็มีพวกพีทอิทิชาท็อปเจษดาแต่ยังไม่มานะ
ยังไม่มาใช่ไหม <laughs> ทำไมทำไมถึงยังไม่มาพี่
ยังไม่มา มีติดแข่งอีกที่นึงเขามีลงทีมวันนี้ท่าเรือเขามีลงทีมก็นัดแรกอ่ะเราต้องชนะก่อนถ้าชนะก่อนแล้วก็เดี๋ยวต้องคืนพวกมันมากันครบแหละสนุก
แล้วจะชนะใช่ไหม
ต้องชนะ <laughs> โอเคนั้นเดี๋ยวเจอกันข้างใน
ต้องขับรถไปไหนอะอยู่เนี่ยแหละ
เหลือหกคน หกคนไอ้ซ่อมกลับ
เข้าไปเตะแมตช์สอง
ไอ้ซ่อมกลับเหลือห้าคนเดี๋ยวรุดกลับเหลือสี่คน
โดนตัดหมดเลย
นี่เลยครับอ่ะ เนี่ยโอ้ไม่ว่าจะเป็นเบิร์ดซ้ายไปฉลาด
โอ้โหเดี๋ยว
นี่เราบอลเจ็ดคนมาแปดคน ไอ้นี่แม่งจริงๆเล่นต้องมันต้องเล่นต่อสดเครือพรเทพนะ
เบอร์เดิมเบอร์เดิม
นี่เครือพรเทพยิ่งใหญ่สุดในเดี๋ยวหมดจบงานนี้ผมขอเข้าเครือด้วยด้วยนะ
ได้ได้ขอให้ผ่านเพราะจะได้มาเจอกับทีมของ
เจมารี
เจมารีในเครือพรเทพโตสดในเครือพรเทพแล้วก็เด็กๆอีกห้าทีมเมื่อวานที่เข้ารอบไปก็
นี่ช่อง YouTube ช่อง YouTube
โอ้นะฮะฝากประเทศจัดให้ด้วยครับร้านซ่อมรองเท้าประเทศจัดให้นะวันนี้ เต็มระบบ
สามร้อยก่อนมาโฆษณามาสามร้อยก่อน
นะฮะเต็มระบบครับ
สามร้อยก่อน
ขอบคุณครับฝากติดตามนะฮะพรเทพจัดให้นะฮะ
พรเทพหอมชวนลม เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเครือพรเทพเขายิ่งใหญ่อยู่ในหล่อขวัญนี่แหละ อ่าคือในการเนี่ยเขาเบอร์หนึ่งเลย เบอร์หนึ่งเลยนั่นแหละ
นี่ก็เป็นนัดนัดแรกใช่ไหมพี่
นัดแรกครับ
กี่โมงกี่โมง
บ่ายโมง
อ้าวไม่ใช่เจ็ดโมงเหรอ
เลทชั่วโมง ไม่รู้เขาเก่งหรือเปล่า ผมเคยมาแพ้สนามเนี้ย ใช่สนามนี้แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ มัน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 เหมือนมีอะไรติดอยู่ในใจอยู่อะกลัวๆอยู่รอบแล้วแพ้มา
อันนี้เลยมาซ้ำ
มาซ้ำชนะดิโอ้
ซ้ำซ้ำคือชนะ
ก่อนเลย
รอบนี้ก็คือเอาตัวหลักมาหมดเลยใช่ไหม
เอาตัวหลักอยู่กรุงเทพ
เอาตัว
เป็นบางเกิด ที่เอาชนะไปแล้วก็
เป็นไงบ้างพี่แมตช์แรก
แมตช์แรกก็ ผ่านสบาย
สบายสบาย
แล้วก็ไปลุ้นแมตช์สอง
เองว่าตัวแค่นี้พอละ
ไปลุ้นแมตช์สองอะดิ
เอาอยู่ใช่ไหมตัวแค่นี้เอาอยู่ใช่ไหม
เอาอยู่เอาอยู่เอาอยู่แต่แมตช์สองเนี่ยมันมีตัวผู้เล่นกลับอีก
อ๋อ
มีไอ้รุดกลับแล้วก็ไอ้ซ่อมกลับ
เอาแล้วก็เป็นอุปสรรคแล้ว
อุปสรรคอีกละ สนุกดี
แล้วตัวมาทันไหมพี่ไม่ทัน
ต้องโทรหาพี่นะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวไปเจอที่รีสอร์ทดีกว่าแช่น้ำกัน
แต่พี่แมตช์สองกี่โมงพี่
แมตช์สองน่าจะมาสองสามทุ่มครับ
อ่างั้นก็เดี๋ยวไปดูกันอีกทีแมตช์สอง
ครับผมก็ระหว่าง ระหว่างรอแข่งแมตช์สองนะเดี๋ยวผมจะพาไปบุกห้องนักบอลกันว่า ระหว่างที่แม่งรอแข่งกันเนี่ยแม่งทำอะไรกันบ้าง นะวันนี้ก็ ไม่รู้ว่าห้องนี้ใครอยู่ ห้องสิบห้องสิบห้องสิบบุกห้องสิบก่อน นี่แบบ เรียวๆเลยนะไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เตรียมกันเลยนะ วันนี้ห้องใครไม่รู้
ถือว่ารีวิวห้องมันด้วย
ไม่มีใครอยู่ ไม่มีใครอยู่ นี่นี่อันนี้มาแบบว่าไม่ได้นัดเลยเนี่ย อันนี้ห้องใครวะห้องไอเบียร์เนี่ย
ทำอะไรอยู่กับแฟนหรือเปล่า
อันนี้อันนี้ Wonder Kid Thailand อันนี้ Wonder Kid อันนี้มากับแบบเรียวๆเลยนะ อันนี้พี่เอกพี่เอกชักว่าวะเนี่ยดูดิทำได้อยู่เนี่ย
นอน
ไอ้เหี้ยมึงคุยกับกล้องกันดีเขาทำช่อง
ครับผมเอกปฏิการพิมายนะครับ เป็นผู้รักษาประตูครับ ชื่อเป็นนักเตะของการท่าเรืออุซออยู่ครับ
ฝากอะไรถึงพี่ๆที่ยังไม่มาหน่อย ฝากอะไรถึงพี่ๆที่แบบว่าที่กำลังจะมาเนี่ย
ให้รีบตามมาช่วยกันนะครับเพราะว่า
มึงไม่ต้องจริงจังอะมึงเอาแบบว่า
ว่าร้อนมากเลย ร้อนมาก
ฝากอะไรถึงพี่ต๊อบหน่อย
มาเสกนะครับ
นี่ <laughs> เราเสกเลยครับแหม ไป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 อันนี้น้องเอกให้น้องเอกนอนก่อน ครับ เราได้ปิดรีสอร์ทเลยนะจองไว้ ครึ่งรีสอร์ทแบ่งคนละครึ่งกับสมหวังซาวอันนี้นี่ ใช่ใช่อันนี้นี่นี่บุกบุกไปที่ พี่ม่อนพี่ม่อน พี่ม่อนหรือพี่จูดูดิ นี่ พับจีแน่นอน
โอ้ยไม่ได้ครับที่
ไม่ใช่ ปอด
ก็ได้ดีครับรอกำลังเสริมก่อนแล้วกัน
กำลังเสริมมาทันหรือเปล่ามาทันเวลาหรือเปล่า
ลองให้เขาตกรอบที่นู่นก่อน
ไม่ต้องใส่หรอกมึงเขิน อันนี้คือ พี่จูนะ พี่นัชนนท์อ่ะใครไม่รู้จักเนี่ยคือพี่จูยังไม่มามันยังมาไม่ครบยังไม่สนุก เดี๋ยวต้องรอมาครบครบก่อนนะก็เดี๋ยวไว้ค่ำๆนะไว้ไว้เดี๋ยวรอให้มากันครบก่อนแล้ว ก็ลุ้นให้หน่วยซิลอ่ะมาเร็วๆนะหน่วยหน่วยหน่วยซิลหน่วยแก๊งบางนาเนี่ยขอให้มาเร็วๆ มาแล้วหนึ่ง ฝาเดนฝาเดน
เดี๋ยวดูว่า น้องบาง
ตกรอบที่นู่นไงใช่ สี่ลูก
และหมดเวลา เข้ารอบนะ โอเค มาลีจัดให้
เข้ารอบแล้วเข้ารอบแล้ว
มีมาอีก ครับ
พี่
ฮะ เข้าไม่ได้
ไฟอะถือไฟ
เดี๋ยวมาเข้ากล้องด้วย นี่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 
แล้วก็รายการสุดท้าย
แล้วผม
ไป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 อันนี้อันนี้ลงไหนนะพี่
ลง YouTube
อ๋ออยู่ไอไปเพจเฉยๆอ่ะ
เอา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 ห้าสี่สามสอง
ทำไมถึงไม่เล่น Bangkrirk ได้อะ อยากรู้ครับ
สบายใจทีมไหนก็เล่นกับทีมนั้นครับ
แนะแนะแนะนำตัวก่อนแนะนำตัวก่อน
เฮ้ยโอ้โหเดวแค่เฮ้ย พิธีกร พิธีกรสัมภาษณ์อยู่ใครเข้าในกล้องเนี่ย
พร้อมครับห้าสี่สามสอง
ผมวิภูษณะเปี่ยมสวัสดิ์ครับ
ผมนิรุตติหลังไปโรยครับ
จะมาสัมภาษณ์หน่อยครับว่าทำไมถึงมาเล่นกับบางเกิกได้ครับ
สบายใจทีมไหนก็เล่นกับทีมนั้นนะครับ
แล้วอยู่ต่อสดไม่สบายใจครับ
สบายใจ
แต่
แต่มันก็สนิทไป
สนิทไป
ไม่พูดตอนแรกอ่ะก็สนิทไปก่อนแล้ว
ไม่ถามว่าทีมอะไรไม่ถามทีมอะไร
เอาใหม่
ตอนแรกบอกทีมอะไร ป่วยป่ะ
ไม่ใช่มึงชงชงมาไม่ถูกอ่ะมึงถามว่าต่อสดทีม
ทำไมถึงมาเล่นกับบางเกิกได้ครับ
คือ
เราเห็นแม่เขาบอกเอาใหม่ก็เขาบอกเอาใหม่เห็นแม่
มึนแล้ว
ผมวิภูษณะเปี่ยมสวัสดิ์ครับ
ผมนิรุตติหลังไปโรยครับ
จะมาสัมภาษณ์หน่อยครับว่าทำไมถึงมาเล่นกับบางเกิกได้ครับ
สบายใจทีมไหนก็เล่นทีมนั้นครับ
เอาแล้วทำไมไม่เล่นต่อ
ทีมอะไรอ่ะ
พ่อเหรอไม่เล่นกับพ่อเหรอ
พ่อกูมีคนเดียว
ใครอ่ะ
พ่อกูตายไปแล้ว นิรันดร์นิรันดร์ไป
เอาแล้วพ่อต้นน่ะ
เออต้นฟันเก่า
พ่อกู
ใครอ่ะ
ใครอ่ะ
รู้จัก
เออเออได้อย่างเงี้ยนะ
ได้ป่ะพอแล้ว
ไอ้สายสายกูขอแค่นี้แหละ
นั่นแหละเดี๋ยวแน่เขาเนี้ยแหละรุด
โซเชียลกระจาย
เจดาชูเดชอ่ะ มึงมีเฟซมันปะเนี่ย
มีไม่ออนนะดิ
โทรไปเลย
One hour later.
ไปแม่งที มึงมีจุดยืนว่าชีวิตมึง
ยืนอยู่นี่
เอ้ยไงไง
ให้พี่โจ๊ก
เขาถ่ายยังพักอังอ่ะ คนไม่เหลือ
ตายแล้วไม่เหรอโจ๊กไฟเขียวอ่ะ
นี่มันโจ๊ก
โอ้ยยังนายกมา
เชิญครับ
ไอ้รอบๆใช่ไหม
นู่นเป็นไม่หมุมมุมอ่ะ
ไม่
ไม่ทุกวันเนี้ยหมายถึงทุกวันเนี้ย
ใช่หนูเลิกงานกลับมาหนูก็อยู่บ้านเขาก็ออกไปทำงาน
แต่นี่เขาไม่ได้เข้าบ้านมาสองสามวันแล้ว
ก็สามวันเข้าบ้านที พักหลัง
แล้วเองก็ไม่ได้ตามเลยเลย
ๆไม่ตาม
เออดีว่ะ
ดีนะ
แล้วเขาไม่ตามมึงก็ไม่ได้มีสำนึกเหี้ยเลย
ครับเรากลับ
กลับปะ
กลับตีสี่
เช้าเช้า
อะไรเนี่ยพอแล้วพอแล้ว
ที่สี่ปุ๊บมันก็กลับไปเลยทั้งวันทั้งคืน
ไม่ต้องเป็นไม่เป็นไปเลย
พอแล้ว
หมายถึงเขา
มึง
ถ้าคุณไปบีบมันก็กลัว
ฝากติดตามนิรุตศิลังไพโรจน์นะครับ จะได้ดูอะไรนะอะไรนะหนุ่มกันเชียง มีหนุ่มกันเชียงมาสัมภาษณ์